สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ จะกล่าวถึงเรื่องการสมรสครับ การสมรสนี้ เป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ 5 ว่าด้วยเรื่องครอบครัวครับ เป็นนิติกรรมที่เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา โดยนิติกรรมนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราจะไปดูกันครับ การสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยนั้นนะครับ ต้องจดทะเบียนสมรสครับ โดยชายและหญิงเนี่ย ซึ่งมีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 17 ปีบริบูรณ์ ยินยอมพร้อมใจกันจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสต่อหน้าเจ้าพนักงานครับ เราอาจสรุปขอบเขตอายุของการสมรสเนี่ยได้เป็นเส้นจำนวนดังนี้ครับ ถ้าหากว่าอายุน้อยกว่า 17 ปี ถ้าสมรสก็เป็นโมฆะ ถ้าหากว่าอายุ 17-20 ปียังเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าได้รับความยินยอม สมรสก็สมบูรณ์ ถ้าหากว่ายังไม่ได้รับความยินยอม สมรสนี้ก็เป็นโมฆียะ ถ้าหากว่าบรรลุนิติภาวะไปแล้ว การสมรสนี้ก็มีผลสมบูรณ์กันไป แต่ กรณีปกติเนี่ย ถ้าหากว่าสมรสก่อนอายุ 17 ปี การสมรสเป็นโมฆะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีเหตุอันสมควรในระหว่างนั้น เช่น ทำเขาท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยอนุญาตให้สมรสได้นั่นเองนะครับ มาดูข้อห้ามของการสมรสกันนะครับ การสมรสเนี่ยจะกระทำไม่ได้เมื่อชายหรือหญิงเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่เลยเนี่ยเป็นคนวิกลจริต หรือถูกศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ทั้งคู่เนี่ยเป็นญาติใกล้ชิดกัน ญาติใกล้ชิดกันเนี่ยก็คือเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นทวดไล่ขึ้นไปทางสายตรงของเรา ถ้าล่างลงไปของเราก็เป็นลูกหลานเหลนหรือ ถ้าหากว่าเป็นระดับเดียวกัน ก็จะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน หรือพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน คนประเภทนี้เนี่ยจะสมรสกันเนี่ยไม่ได้ครับ ทั้งคู่ เป็นผู้รับบุตรบุญธรรม หรือว่าเป็นบุตรบุญธรรมต่อกันเนี่ยนะครับ ก็สมรสไม่ได้ แต่ถ้าหากว่า สองคนเนี่ยเกิดรักกันขึ้นมาอยากใช้ชีวิตเป็นผัวเมียกันทำยังไงครับ ก็ต้องไป ยกเลิกการเป็นผู้รับกับบุตรบุญธรรมก่อน แล้วค่อยจดทะเบียนกันทีหลัง จึงจะสามารถสมรสกันได้ ชายหรือหญิงเนี่ย มีคู่สมรสอยู่แล้วนะครับก็ไม่สามารถสมรสได้ หรือเรียกว่า สมรสซ้อนนั่นเอง ในบางกรณีนะครับ ผู้หญิงเนี่ย ที่สามีเดิมตายหรือว่าการสมรสนั้นเนี่ยสิ้นสุดลง จะสมรสใหม่ได้ต้องรอให้ผ่านการสิ้นสุดการสมรสครั้งล่าสุดของตนไปแล้ว มากกว่าหรือเท่ากับ310วัน แต่ อาจจะไม่ต้องรอให้ถึง310วันครับถ้าหากว่า เข้าข้อยกเว้นดังต่อไปนี้ 1. คลอดบุตรในระหว่างนั้นนะครับ คลอดแล้วถ้าหากว่าไปปิ๊งใครก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้ในระหว่างนั้นเลยนะครับไม่ต้องรอให้ครบ เพราะว่าคลอดบุตรแล้วรู้ว่าไอ้ลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นลูกใครแล้ว 2. สมรสกับคู่เก่าบางคู่ครับถ่านไฟเก่ายังร้อนแรงอยู่ พอ หย่ากันปุ๊บ ดูดีๆก็มารักกันใหม่ อย่างนี้ครับ จูงมือกันไปจดทะเบียนใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่ต้องรอให้ครบ310วันเพราะว่าเป็นคนเดิม 3. มีใบรับรองแพทย์ว่าไม่ได้ท้องนะครับ 4 คือคำสั่งศาลครับ จะเห็นได้ว่า ศาลคือทุกสิ่งครับ อะไรอะไรก็ต้องให้ศาลสั่งทั้งนั้น ทีนี้นะครับ เมื่อมีการสมรสทางกฎหมายแล้วเนี่ยครับ งานเข้าแล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยานะครับ ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือสินส่วนตัว สินส่วนตัวนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างครับ1คือ ทรัพย์สินที่มีก่อนสมรส มีก่อนสมรสนะครับ ก็จัดเป็นสินส่วนตัวอย่างที่2คือเครื่องใช้ส่วนตัวครับหรือว่าเครื่องประกอบอาชีพของตนนะครับ 3คือได้มาจากมรดกหรือการให้โดยเสน่หาครับ มรดกของฝ่ายของตนนะครับได้มาก็ตกเป็นสินส่วนตัวของตน หรือว่าการให้โดยเสน่หาคือ เขาให้เราเนี่ยเขาเจาะจงว่าเป็นของเรานะ แล้วก็อย่างที่4ครับคือของมั่นนี้เป็นเคสของฝ่ายหญิงนะครับอันนี้เป็นเรื่องสืบเนื่องจากเรื่องการมั่นเมื่อคลิปก่อน นะครับ ส่วนสินสมรสครับ สินสมรสนั้นเนี่ย มีอะไรบ้างครับ1คือได้มาระหว่างสินสมรส ขอโทษครับได้มาระหว่างการสมรสนะครับ2คือได้มาโดยพินัยกรรมหรือว่าได้มาโดยการให้เนี่ยโดยทั้งสองอย่างเนี่ยมีการระบุว่าให้เป็นสินสมรส อย่างที่3คือ เป็นดอกผลของสินส่วนตัว นะครับ ดอกผลนี่ก็อย่างเช่น พืชก็ต้องออกดอกออกผลนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเงินปันผลดอกเบี้ยดอกหอยอะไรว่ากันไปนะครับ ถ้ามาจากสินส่วนตัวนะครับมันก็จะตกเป็นสินสมรสไปตามกฎหมายระบุ สินสมรสนี่ก็คือสามีภรรยาเนี่ยจัดการร่วมกันนะครับแต่สินส่วนตัวนี้คือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเลยนะครับ ทีนี้ การสมรสครับ เป็นโมฆะเมื่อไหร่ครับ เมื่อ มีการสมรสกับคนวิกลจริต หรือคนไร้ความสามารถ สมรสกับญาติใกล้ชิดครับ สมรสซ้อน หรือว่าสมรสโดยไม่ยินยอมกันประมาณว่า ลากกันไปครับลากกันไปสมรส โดยไม่ได้ยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ การสมรสนี้เนี่ยจะเป็นโมฆะแต่การเป็นโมฆะเนี่ย ศาลจะเป็นผู้สั่งเท่านั้น นะครับบอกแล้วศาลคือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆครับ ฉะนั้นเนี่ยเรา ก็ต้องเคารพคำสั่งศาล นะครับ การสมรสเนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อ 1. ตายครับ จะตายเดี่ยวตายคู่ก็แล้วแต่ นะครับ ต่อไปคือการหย่าครับ การหย่าเนี่ย อาจจะไปหย่ากันที่อำเภอครับจูงมือกันไปอำเภอไปหย่ากัน แล้วก็ คำสั่งศาลนะครับคำสั่งศาลเนี่ย ให้เพิกถอนการสมรสนะครับอาจจะไป ร้องเรียนต่อศาลว่าเนี่ย ไม่ไหวเลยนะ คู่สมรสของฉันเนี่ย ศาลก็จะพิจารณาแล้วก็ถ้าหากว่ามีเหตุสมควรก็อาจจะ เพิกถอนการสมรสนั้นได้นะครับ